อสี ดอ ที่กรุณามารอต้อนรับพวกเราที่หน้าประตูตั้งกระเที่ยง พวกเราที่นี่ยินดีต้อนรับทุกสี เพราะพวกเราเป็นประชาชนสีพิเศษ ภาษาโฆษณาเรียกว่าพวกสีทนได้ เจอสีอะไรก็ยินดีต้อนรับหมด ผมขอกราบเรียนกับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายว่าวันนี้ได้รับมอบหมายให้มาพูดสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทม กับเรื่องที่สองคือเรื่องการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวขอนแก่นและคนไทยทั้งประเทศที่มีผู้ว่าราชการเมืองหลวงคนใหม่ ชื่อสุขุมพันธ์ณประชาธิปัตย์ ผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่สามมีนาที่ผ่านมา ปรากฏว่า กรุงเทพมหานครมีห้าสิบเขตพรรคประชาธิปัตย์ชนะสามสิบเก้าเขต สุขุมพันธ์ได้คะแนนทั้งหมดล้านสองแสนห้าหมื่นคะแนน พรรคเพื่อไทยได้ล้านเจ็ดหมื่นคะแนน ห่างกันแสนแปดหมื่นคะแนน ยังดี ที่ฝนตก ถ้าฝนไม่ตก รับรองแดดออก พี่น้องชาวกรุงเทพไม่ต้องกางร่มไปลงคะแนนประชาธิปัตย์อาจจะชนะมากกว่านี้ก็ได้ นับคะแนนเสร็จวันที่สามมีนา ปรากฏว่าเลือกตั้งวันเดียวแต่มีคนแพ้สองคน คนที่หนึ่งชื่อพงศพัฒน์ คนที่สองชื่อพงศพล เพราะ โพลออกมาแถลงผลการสำรวจกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็บอกว่า พงศพัฒน์ชนะขาด แต่ผลการเลือกตั้งพอเปิดหีบออกมากลายเป็นสุขุมพันธ์ชนะขาด พงศพลแพ้ขาด เข้าโรงพยาบาลอย่าว่าแต่หมอศัลยกรรมแม้แต่หมอดูก็ไม่กล้ารับเย็บ วันสองวันผ่านมา ออกมาแถลงชี้แจงว่าที่โพลมันออกมาอย่างนั้นไม่ใช่โพลผิดแต่ว่าโพลคลาดเคลื่อน คลาดเคลื่อนแปลว่าอะไรคลาดเคลื่อนแปลว่าไม่ถูก ไม่ถูกแปลว่าอะไรไม่ถูกก็แปลว่าผิด พรรคเพื่อไทยไม่พอใจผลการเลือกตั้ง ออกมาโจมตีพรรคประชาธิปัตย์หลายข้อ ข้อหนึ่ง บอกว่าประชาธิปัตย์ชนะเพราะเล่นการเมืองแบบเก่า ขออนุญาตกราบเรียนกับพี่น้องตรงๆว่าที่ประชาธิปัตย์ชนะไม่ใช่เพราะเล่นการเมืองแบบเก่าแต่ชนะเพราะคนกรุงเทพเขาเลือก พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เล่นการเมืองแบบเก่าแต่เล่นการเมืองแบบใหม่ไม่เผาบ้านเผาเมือง ข้อสอง ออกมากล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์ ว่าพรรคประชาธิปัตย์ชนะเพราะเก่งแค่ประดิษฐ์วาทกรรม ขอเรียนถามพี่น้องชาวขอนแก่นพรรคการเมืองที่เริ่มต้น ทำการตลาดเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่ประดิษฐ์วาทกรรมก่อนคือพรรคไหนถ้าไม่ใช่พรรคเพื่อไทย ก็คำว่าไร้รอยต่อใช่ไหมครับพี่น้อง ต้องการบอกคนกรุงเทพให้เลือกผู้ว่ากทมพรรคเดียวกับรัฐบาลแต่สุดท้ายขายไม่ออก เพราะคนกรุงเทพเขาไม่เอาไร้รอยต่อเขาจะเอาทวงดุล ที่เขาเอาทวงดุลเพราะเขากลัวกรุงเทพเหมือนรัฐบาล รัฐบาลนี้บริหารมาบริหารไปกลายเป็นนายกมีสองคน เขากลัวว่าถ้าเลือกผู้ว่ากทมพรรคเดียวกับรัฐบาลสุดท้ายผู้ว่ากทมจะมีสองคนเหมือนนายก คนหนึ่งหน้ากลมอีกคนหนึ่งหน้าเหลี่ยม นอกจากนั้นพรรคเพื่อไทยยังกล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์ ว่าที่ชนะเที่ยวนี้เพราะเล่นวิชามาร ปล่อยข่าวว่าคนคอสั้นจะมาเป็นรองผู้ว่า ขออนุญาตกราบเรียนกับพี่น้องชาวขอนแก่น ว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ปล่อยข่าว แต่คนที่เขาเสนอข่าวคือสื่อมวลชน และเมื่อนักข่าวไปถามนายกนกแก้ว ว่าถ้าชนะเลือกตั้งจะเอาคนไม่มีคอเป็นรองผู้ว่าจริงหรือไม่ นายกตอบอ้อมแอมไปอ้อมแอมมาไม่กล้าปฏิเสธเด็ดขาดสุดท้ายคนกรุงเทพก็เลยตัดสินใจ ว่าระหว่างเลือกสุขุมพันธ์บวกประชาธิปัตย์กับเลือกพงศพัฒน์บวกคางคกเลือกเบอร์สิบหกดีกว่า นอกจากนั้นยังกล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์ ว่าประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งเที่ยวนี้เพราะขายความกลัว ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ หลอกคนกรุงเทพ ว่ามีผี ทั้งที่จริงๆแล้วผีไม่มี ขอกราบเรียนกับพี่น้องที่เคารพตรงนี้ว่าผีมีจริง และวันนี้ขออนุญาตเสนอผีสามตัว ที่กำลังอาละวาดอยู่ในประเทศไทย ผีตัวที่หนึ่งผีอีแพง ผีตัวที่สองผีอีโพย ผีสองตัวนี้อยู่ในร่างเดียวกัน หัวเทียนบอดเหมือนกัน พูดฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน บ้านอยู่จังหวัดหาดใหญ่เหมือนกัน ชอบหนีประชุมสภาไปเที่ยวประเทศซิดนีย์เหมือนกัน นอกจากผีอีแพงกับผีอีโพยผีตัวสุดท้ายก็คือผีอีโพน หลอกพรรคเพื่อไทยว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้ยังไง พรรคเพื่อไทยก็คะแนนนำ แต่สุดท้ายเปิดหีบออกมากลายเป็นพรรคเพื่อไทยพระนำ พี่น้องครับ ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านทั้งหลาย ว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ขายความตัว แต่ขายความจริงครับ ผีสามตัวหลอกคนกรุงเทพไม่ได้ เพราะคนกรุงเทพฉลาดกว่าไอ้พวกผีสามตัว คนกรุงเทพกลัวอะไร คนกรุงเทพกลัวหนึ่งกลัวพวกเผาบ้านเผาเมือง สองคนกรุงเทพกลัวพวกขี้โกง ตะกี้ชวนนท์พูดไปหน่อยหนึ่งแล้ว โครงการรับจำนำข้าว บอกกับพี่น้องชาวนาว่าจะรับจำนำหมื่นห้าสุดท้ายได้ ชาวนาได้หมื่นเดียวอีกห้าพันหายไปอยู่ในพุงผี ขาดทุนวันนี้สองแสนสองหมื่นล้าน จี ทู จี ก็เลยกลายเป็น จี ทู เจี๊ย น้ำท่วม เอางบมาใช้แสนสองหมื่นล้านปรากฏว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงมือชาวบ้านแต่ที่เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดนเจี๊ย นี่จะออกกฎหมายใหม่อีกครับมากู้เงินสองล้านสองแสนล้านบาท ออกเป็นพระราชบัญญัติฉบับใหม่ถ้าออกเมื่อไหร่พรบนี้ก็กลายเป็นพรบเตรียมเจี๊ย ล่าสุดที่จำเป็นต้องพูดวันพฤหัสพี่น้องครับ ใครที่ติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พี่น้องคงจะเห็น ปรากฏว่าขนาดนับองค์ประชุม นับได้ด้วยวิธีกดบัตร สองร้อยหกสิบห้า เสียง แต่ปรากฏว่าพอนับหัวจริงๆเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคน แปลว่าสสรัฐบาลมีการกดบัตรแทนกัน อย่าว่าแต่โกงจำนำข้าวอย่าว่าแต่โกงงบน้ำท่วมขนาดลงมติเสียงในสภาองค์ประชุมยังโกง ยังมีเรื่องที่จะกราบเรียนกับท่านทั้งหลายอีกเยอะเลยครับ แต่บังเอิญว่าเวลาหมด ที่จริงจะต้องพูดเรื่องพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแต่ว่าเดี๋ยวให้ท่านอภิสิทธิ์พูดก็แล้วกัน สำหรับผมขอพบกับพี่น้องเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ